สวัสดีครับผมเดเพโซนะครับนักผลิตเครื่องชงกาแฟสดและอุปกรณ์นะครับและวันนี้มาเสนอ Modify เครื่องที่ผม Modify นะครับเป็น ตัวนี้เป็น ห้าสิบเอ็ด มิล กับ ห้าสิบแปด มิลด้ามชง ห้าสิบแปด มิลนะครับ นี่ตัวนี้ผมเสนอขายอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับก็คือ Modify เนี่ยอะไรให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่ก็เหมือนกันตัวนี้เป็น เจ็ดพัน บาทครับแต่ว่าเป็นเครื่องด้ามชง ห้าสิบแปด มิลแต่สองสองตัวนี้รู้ไหมว่ามันบรรจุกาแฟได้เท่ากันเลยนะครับว้าวเท่ากันเลยประหยัดเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับที่สิ่งผม modify ให้ก็คือว่ามันมี ระบายความร้อนนะครับก็คือว่าทำระบบระบายความร้อนให้เพราะว่านี่เป็นเครื่องที่ modify มาเพื่อสำหรับท่านที่เปิดร้านนะครับชงได้ต่อเนื่องนะครับเปิดร้อยแก้วบวกลบนี่สบายๆเลยนะครับคือจากการที่ลูกค้าเออซื้อไปใช้แล้วก็แนะนำรีวิวมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายน้ำทิ้งจาก ถาดรองน้ำนะครับก็จะได้ไม่ต้องถอดถาดเททิ้งบ่อยครั้งนะครับแล้วก็สายดูดน้ำจากข้างนอกเหมือนกันก็จะได้ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยครั้งก็คือทำสายดูดน้ำไว้ให้แต่ว่าเวลาใช้สายเนี่ยจะใช้สายทางนอกนะก็คือว่าห้อยสายครับคือทุกครั้งจะต้องเติมน้ำทุกครั้งอยู่แล้วนะครับต้องเติมน้ำทุกครั้งอยู่แล้วทั้งเครื่องเครื่องนี่คือเครื่องเครื่องใหญ่ก็เหมือนกันนะครับผมทำให้เหมือนกันเลยนะครับระบบที่จะทำให้เพิ่ม option ที่ทำให้เพิ่มไปที่ที่อัปเกรดให้ไปนะครับเพราะว่าให้มันมีคุณสมบัติที่เทียบเท่าเข้าเข้ากับเครื่องรุ่นใหญ่ๆนะครับที่ราคาแพงๆนะครับแล้วก็ทำให้นะครับเพราะว่ามัน ช่วยประหยัดนะครับแล้วก็ ตอบโจทย์ท่านที่มีงบน้อยนะครับแล้วก็ต้องการจะคืนทุนเร็วนะครับมีความเสี่ยงน้อยหน่อยนะครับก็ก็กาแฟก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายขนาดนั้นนะครับก็เลยเนี่ยทำให้ท่านที่สนใจก็เอาไปใช้กันแล้วก็รู้สึกว่าก็ตอนนี้ก็ คุ้มครับเขาบอกว่าคุ้มค่านะครับ ก็เอามาชงกันเลยดีกว่านะครับเปิดเครื่องครับ เติมน้ำทุกครั้งเลยต้องมีต้องมีน้ำในในถังน้ำเครื่องทุกครั้งเลยนะครับ อย่าลืมว่าทั้งสองเครื่องนี้เหมือนกันนะครับ เจอเอ่อใส่บรรจุกาแฟได้เท่ากันเลย สามสามช้อนช็อตก็คือประมาณสักยี่สิบบวกลบนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าไอ้ตัวห้าสิบแปดมิลเนี่ยมันจะใส่เต็มกรวยนี่เลยไม่ได้นะครับมันมันจะไปไปยัน shower นะครับก็เลยไม่ได้ก็เลยมัน เท่ากับไอ้ตัวห้าสิบเอ็ดมิลเลยนะครับ เออ เนี่ยก็ นี่นะครับ ล็อกคอหน่อย <laughs> ที่จะเข้าแน่นหน่อย ตัวนี้มันพรมน้ำก่อนห้าวินะครับพรมน้ำก่อนห้าวิมันมีตัวหนึ่งห้าสิบเอ็ดมิลตัวจอสัมผัสมันจะมีพรมน้ำก่อนห้าวิแล้วก็ อ่ามันจะมีตัวจอสัมผัสก็คือว่า มันจะมีกดได้หนึ่งช็อต หรือสองเอ้ยสองหนึ่งแก้วสองแก้วนะครับหรือว่าจะกดเอ่อแบบ อะไรนะปิดเองก็ได้นะครับนั่นคือจอสัมผัสห้าสิบเอ็ดมิลเอง สามพันแปดร้อย บาทตัวนั้น option เกือบเท่าตัวนี้เลยครับก็คือมันมีอ่ามีพรมน้ำก่อนห้าวิด้วยตัวนั้นนะครับ นี่มีมีเกวัตแรงดันเหมือนกันนะครับดูครับนี่คือ สามพันแปดร้อย นี่คือ เจ็ดพัน นะครับมีเกวัตแรงดันเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย <laughs> นี่ดูสิดูสินะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ แค่สลับไปตัว อ่าตัวเลขข้างในนะครับตัวบอกแค่สลับไปแค่นั้นเองนะครับไม่ได้แตกต่างนะไม่ดินไชน่า <laughs> โอเคนะครับเข้าใจได้นะครับ <laughs> อ่ะมาไปเลยกันเลยนะครับ เดี๋ยว นี่พร้อมชงนะครับ ไปนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้มันห้าวิก่อนนะ เห็นไหม ด้ามชงปูตูก็ใส่ได้นะครับ ทั้งห้าสิบแปดมิลและห้าสิบเอ็ดมิลมีมีแยกขายนะห้าสิบถ้าด้ามชงนี่ต้องแยกขายต่างหากนะครับแยกจัดไปต่างหากได้นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตัดนะฮะนะ อ่าถ้าอยากได้แรงดันบาร์สูงๆนะครับก็ ก็ให้ บดละเอียดได้อีกนะครับบดกาแฟให้ละเอียดอีกนะครับมันจะได้บางบาร์สูงๆเครม่าหนาๆนะครับก็นะก็จะประมาณนี้แหละครับ ให้ดูนะ สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับทาง Facebook นะครับจะสะดวกมากเลยนะครับ แชททาง Facebook นะครับ เดเพรสโซ่เมจิโอนี่นะครับ Facebook ผมนะครับ ก็แค่นี้ครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ